สวัสดีค่ะคุณลูกดวง นี่จะเป็นพลังงานของคุณ นี่จะเป็นสิ่งที่จักรวาลกำลังส่งข้อความถึงคุณค่ะ ในช่วง เจ็ด วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างมาดูกันนะคะ Bouquet Compliment from an admirer มีใครบางคนแอบมองแอบชอบคุณอยู่จากที่ไกลๆ ช่วงนี้คุณลูกดวงค่อนข้างมีเสน่ห์ มีออร่ารุนแรงมากๆเลยนะคะ แนะนำในช่วงนี้แต่งตัวสวยๆและหล่อออกจากบ้านค่ะ มีใครบางคนแอบเริ่มแอบมองแอบส่องคุณจากที่ไกลๆนะคะ Dex pay attention to your work นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณลูกดวงควรจะพุ่งเป้า ไปที่ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ อาจจะมีงานเข้ามา มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณที่กำลังจะเดินทางมาถึง จงให้ความสนใจกับมันให้ได้มากที่สุด และทำงานอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ The Star นะคะ Guarantee Success นะคะ สิ่งใดก็ตามที่คุณลูกดวงกำลังทำอยู่นี้ มันจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ บางท่านจำเป็นต้องไปสอบไปแข่งขันนะคะ บางท่านต้องการการได้รับการ confirm ได้รับการยอมรับจากที่ทำงานใหม่ หรือบางท่านนะคะ ตั้งใจอยากทำธุรกิจการค้าใดๆนะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ชื่อเสียงของคุณจะมีโอกาสเป็นที่รู้จักรวมไปถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณลูกดวงทำอยู่นี้ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ Arrows นะคะ หรือไพ่ลูกศรนั่นเอง You are on the right path regarding some aspect of your life นะคะ ตอนนี้มันเหมือนคุณลูกดวงก็เปรียบเสมือนลูกธนูดอกนี้นะคะ คุณอยู่ในจุดที่ถูกต้อง อยู่ในที่ที่ถูกที่ควรแล้ว เตรียมตัวเข้าสู่การเดินทางสู่เป้าหมายใหม่ๆในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือในสิ่งที่ใช่นั่นเองนะคะ Handshake นะคะ A meeting with a stranger could be important ในช่วงนี้คุณอาจจะมีการนัดพบนัดเจอกับใครบางคนนะคะ คุณอาจจะได้ไปเจอหรือไปทักทายจับมือกับคู่ค้าใหม่ๆ คนคุยใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่จะได้เข้ามา หรือตัวตนของคุณนั้นอาจจะได้เจอกับใครบางคนเป็นครั้งแรกในช่วงนี้ ถ้าใครนัดพบนัดเดทในช่วงนี้แล้วแล้วก็มองว่าจะมีโอกาสได้เจอกันสูงมากเลย หรือตัวตนของคุณอาจจะได้ไปพบไปเจอกับคนใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ การผูกมิตรไว้นั้นย่อมดีกว่าเสมอ และใบสุดท้าย rings นะคะ A marriage will take place either romantic or business นะคะ คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้สวมแหวนแต่งงาน หรือบรรยากาศแต่งงานความโรแมนติกใดๆ เรื่องราวใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และความโรแมนติกนี้ การแต่งงานนี้อาจจะพ่วงมากับ business ด้วยนะคะ เช่นคนรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องการผูกมัดคุณนะคะ แล้วก็อาจจะชวนคุณลงทุนทำธุรกิจทำนู่นนี่นั่น หรือในช่วงนี้ตัวตนของคุณอาจจะได้รับแหวนมีค่าสักวง หรือจะได้เจอกับคนที่ใช่ บรรยากาศที่ใช่ ได้อยู่ในบรรยากาศของความโรแมนติก ความรักของคุณจะหวาน เอ่อ หวานแหววดุจดื่มนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในบรรยากาศของความรักที่มีความสุขค่ะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วง เจ็ด วันนี้นั่นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ใช่ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ